รอดูนะฤดูกาลหน้าเนี่ยจะได้เห็นเมสซี่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแน่ๆนี่คือสิ่งที่ท่านประธานสโมสรหรือนัสเซอร์เคเลฟี่เนี่ยได้พูดไว้อย่างมั่นอกมั่นใจว่าจะได้เห็นแน่ๆในเมสซี่ร่างทองเนี่ยแต่ด้วยความส่วนตัวนะขอพูดนิดนึงถ้าท่านประธานเนี่ยปลดเมาริซิโอ โปเชติโน่ตั้งแต่ครึ่งฤดูกาลที่แล้วนะท่านประธานจะได้เห็นเมสซี่เวอร์ชั่นที่ดีกว่าฤดูกาลที่แล้วแน่ๆนะฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTHEKRITอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าว lionel messi กันสักหน่อยเนื่องในโอกาสที่เมสซี่อายุ 35 ปีหรือวันนี้เป็นวันเกิดของเมสซี่นั่นเองความจริงก็อยากจะพูดสรรเสริญ lionel messi ว่าทำอะไรได้บ้างยิงใน1ปีปฏิทินเยอะที่สุดแต่ว่ามันซ้ำหลายช่องนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าวนี้หน่อยแล้วกันนะครับนาเซอร์คาเลฟี่เนี่ยเขาก็ได้พูดถึงฟอร์มการเล่นฤดูกาลที่แล้วของเมสซี่ว่ามันไม่ได้ดีนักมันเป็นเพราะการปรับตัวแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะครับก็เมสซี่เนี่ยต้องย้ายจากบาร์เซโลนามาด้วยการที่อยู่กับบาร์เซโลนามา 20 ปีนะครับทำให้การปรับตัวเนี่ยมันยากนะครับนี่คือสิ่งที่นาเซอร์คาเลฟี่พูดแล้วก็ยังมีเรื่องโควิดอีกด้วยนะครับที่เชื้อโควิดมันลงปอดนะแล้วเมสซี่ก็ไม่ได้รักษาตัวแบบเต็ม 100% แต่รีบกลับมาลงเล่นนะครับทำให้เมสซี่ต้องเจอปัญหาด้านสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นที่อาจจะช้าลงหรือวิ่งได้ไม่มากเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็ทำให้เมสซี่เนี่ยโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนักนะครับโดยลงเล่นในลีกเนี่ย26 นัดยิงไปเพียง 6 ประตูถึงแม้ว่าจะทำได้ 14 แอสซิสต์ก็ตามแต่หลายคนก็มองว่าเป็นซีซั่นที่ล้มเหลวสำหรับเมสซี่อยู่ดีแล้วก็อันคาเรฟี่เนี่ยยังบอกว่ามันก็ไร้ข้อกังขานะสำหรับ lionel messi ที่คว้าบัลลงดอร์มาได้7สมัยเนี่ยคือเขาเก่งมากๆแต่ว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆทำให้เขาเล่นไม่ออกแต่ฤดูกาลหน้าเนี่ยเราจะได้เห็นเมสซี่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมามันอาจจะไม่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะดีขึ้นแน่ๆเพราะว่าณตอนนี้นะครับอนาคตของมาริซิโอ โปเชติโน่เนี่ยน่าจะไปจาก psg ทีมที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเราน่าจะได้กาติเยเข้ามาคุมทีมแทนนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าโหโค้ชคนนี้มันเก่งขนาดที่จะทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่เดี๋ยวเรามาฟังเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันสักหน่อยนะครับสำหรับกาติเยเนี่ยคือเคยกอบกู้เซนเอเตียนนะครับในปี 2009 นะครับให้พ้นตกชั้นและทำให้ได้แชมป์ลีกคัพในปี 2013 เป็นถ้วยแรกของทีมเนี่ยในรอบ 32 ปีนะครับแล้วก็พาทีมไปเล่นในถ้วยเล็กของยุโรปได้ซึ่งไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ยังมากอบกู้ลิวในเดือนธันวาของปี 2017 ปี 18-19 เนี่ยพาลิวจบอันดับ2นะครับปี 19-20 แม่งพาลิวเป็นแชมป์เลย ปาดหน้าใครรู้ป่ะปาดหน้าทีมเรานี่แหละ psg แล้วตอนนั้นใครคุมรู้ป่ะพอด โอ้ยคุณยิดนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่ากาติเยเนี่ยมาคุมทีมผมเชื่อว่ากาติเยฉลาดพอที่จะใช้ lionel messi ยังไงนะครับซึ่งตอนนี้นาเซอร์คาเลฟี่เขากล้าพูดขนาดนี้แสดงว่าเขาน่าจะมีดีลแบบว่าให้ความสำคัญเมสซี่หน่อยนะให้เมสซี่ได้โชว์ศักยภาพเหมือนตอนที่เขาอยู่กับทีมชาติอาร์เจนตินาหน่อยแล้วกันนะเราก็น่าจะได้เห็นสัก 20 ประตูของ lionel messi หรือเอาแบบเว่อร์ๆนะสักแบบ50 ประตูนี่ก็คือเก่งเลย <laughs> แล้วนี่ก็คือข่าวทั้งหมดนะครับที่ได้เล่าให้ทุกคนฟังนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดของเมสซี่อย่างที่บอกไว้นะครับก็ขอให้เฮียเมสซี่นะยิงประตูได้สักเอาน้อยๆแบบกลางๆแบบไม่ต้องเยอะมากเอาสัก40ประตู นะครับก็ขอให้เป็นปีที่ดีของเมสซี่แล้วก็คว้าบอลโลกคว้ามาทุกอย่างอะที่มันเป็นถ้วยคว้ามาหมดยกเว้นผู้หญิงเดี๋ยวเมียตบนะเดี๋ยวเข้าบ้านไม่ได้นะเฮียนะเดี๋ยวหลุดออกจากสมาคมคนรักเมียนะครับก็ขอให้เฮียมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ทุกคนด้วยนะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still.